สวัสดีครับ ก็จะมาพูดถึง Randomized Control Trial นะครับ Randomized Control Trial เนี่ยเป็นงานวิจัยที่เป็นมาตรฐาน ในการ ใช้ทดสอบนะครับว่ายาหรือว่าการรักษาเนี่ย มีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ก็เป็นงานวิจัยที่ทางคลินิกนะครับ คอนเซปต์ของ Randomized Control Trial เนี่ยนะครับก็คือ เรามีกลุ่มตัวอย่าง 2 กลุ่มนะครับ ที่ถูก สุ่มมาจาก กลุ่มประชากรเดียวกันนะครับ ในที่นี้ก็คือ ผู้ป่วยนะครับ สมมติว่าเรามีผู้ป่วยอยู่กลุ่มหนึ่งเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือผู้ป่วยของเรานะครับ เราก็สุ่มบางคนออกมานะครับ บางคนในนี้ก็จะมาเป็น กลุ่มตัวอย่างของเรานะครับ สมมติเราสุ่มคนกลุ่มนี้เข้ามานะครับ กลุ่มนี้ก็จะถูกเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างนะครับ หรือว่า sample นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้ก็คือว่า เนื่องจากเราก็มียานะครับ เรามียาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มี สมมติว่าเป็น ยาตัว A แล้วกันนะครับ เราอยากจะรู้ว่ายาเนี่ยนะครับใช้ได้ผลในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้หรือเปล่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเราได้ กลุ่มตัวอย่างกลุ่มนี้มานะครับ เราจะต้องแบ่งกลุ่มตัวอย่างกลุ่มนี้นะครับ ออกเป็น2กลุ่มนะครับ เนื่องจากกลุ่มผู้ป่วยเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ วิธีการ แบ่งคนให้ออกเป็น2กลุ่มนะครับ step นี้เราเรียกว่าการ randomization นะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือการสุ่ม เหมือนกับการจับฉลากนะครับ เมื่อเราทำ randomization เนี่ยเราหวังว่า ผู้ป่วย2กลุ่มนี้นะครับ ผู้ป่วย2กลุ่มนี้นะครับ จะมีลักษณะที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าลักษณะที่เหมือนกันคืออะไรครับ ลักษณะที่เหมือนกันก็ได้แก่ มีสัดส่วนของเพศ ใกล้เคียงกันนะครับ เช่นเป็นเพศหญิง 40% เหมือนกัน นะครับ มีอายุเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะครับ สมมุติว่าอายุเฉลี่ยกลุ่มหนึ่ง50 กลุ่มหนึ่ง 50.5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กระบวนการ randomization เนี่ยเป็นการ ลดสิ่งที่เรียกว่า bias เนาะทำให้กลุ่ม2กลุ่มเนี่ยนะครับไม่มีอคติจากการสุ่มนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ายาตัว A เนี่ยยา A เนี่ยนะครับ ได้ผลดีหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราก็ต้องเปรียบเทียบนะครับ เราก็ต้องเปรียบเทียบระหว่าง กลุ่มหนึ่งนะครับผู้ป่วยกลุ่มแรกนะครับ เราอาจจะเรียกว่ากลุ่ม intervention เนาะ ในงานวิจัยก็จะเขียนเป็น intervention arm นะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ได้ยา A ครับ กลุ่มนี้ได้ยา นะครับ กลุ่มที่2 หลาย ๆ ครั้งก็จะเรียกว่า control arm นะครับ ก็คือ ฝั่งที่ไม่ได้ยานะครับ เรา เขียนไว้ตรงนี้ก่อนว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ ยานะครับ ก็คือไม่ได้ยา A นะครับ เนื่องจากกระบวนการ randomization เนี่ยนะครับ เราก็ assume ไปว่านะครับ ทำให้2กลุ่มเนี่ยผู้ป่วย2กลุ่มเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันไปแล้วนะครับ มีลักษณะที่เหมือนกันไปแล้วนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ยากลุ่มนึงไม่ได้ยานะครับ การทำ RCT หรือ Randomized Control Trial เนี่ยนะครับสิ่งที่เราอยากให้ต่างกันเพียงสิ่งเดียวสำหรับผู้ป่วย2กลุ่มนี้ก็คือการได้หรือไม่ได้ยาของผู้ป่วยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เราก็จะติดตามนะครับผู้ป่วยไปข้างหน้านะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ อาจจะ3เดือน6เดือนนะครับอันนี้ก็เป็น ช่วงที่มีการ follow up นะครับ follow up period นะครับ แล้วเราก็ไปดูว่า เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยผู้ป่วยมี ตัวสุขภาพนะครับ ผลทางลัพธ์ทางสุขภาพเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราก็มาดู health outcome ของกลุ่มที่ได้ยานะครับ แล้วก็ health outcome ของกลุ่มที่ไม่ได้ยานะครับกลุ่มนี้ได้ยา A เข้าไป กลุ่มนี้เป็น control เนาะ โอเคนะครับ เมื่อณจุดที่เรา randomization เนี่ยผู้ป่วย 2 กลุ่มเนี่ยมีความเหมือนกันแล้วนะครับ ความต่างระหว่าง health outcome ตรงนี้นะครับ โดยทฤษฎีเนี่ย ก็ต้องเกิดจากตัว ยาที่ได้ไม่เหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้ได้กลุ่มนี้ไม่ได้ยานะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำ RCT นะครับ ก็ จะไปสรุปนะครับว่าความแตกต่างนะครับ ระหว่าง health outcome ของสองกลุ่มนี้นะครับ มาจาก ยาถูกไหมครับ ยา A นะครับ เนาะ อันนี้ก็คือ concept คร่าวๆของการทำ RCT นะครับ ก็คือ การทำ randomize นะครับ เรามีผู้ป่วย คุณเป็นแพทย์เนี่ยนะครับ มีผู้ป่วยเดินเข้ามารักษากับคุณในโรคที่คุณสนใจนะครับ คุณขออนุญาตผู้ป่วยนะครับ สุ่มบางคนเนี่ยมาเป็นกลุ่มตัวอย่างของเราเป็น sample นะครับ แล้วก็จับผู้ป่วย 2 กลุ่มเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มโดยการทำ randomization นะครับ หรือเหมือนการจับฉลากนะครับ เราหวังว่าผู้ป่วย 2 กลุ่มนี้มีลักษณะที่เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างแล้วเราก็ กลุ่มหนึ่งให้ยากลุ่มหนึ่งไม่ให้ยา แล้วก็ติดตามไปข้างหน้านะครับ เมื่อผู้ป่วยเหมือนกันตอนเริ่มต้นแล้วเนี่ยนะครับ ความต่างกันก็คือการได้กับไม่ได้ยาเนี่ยผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ต่างกันเนี่ยนะครับ ก็ คิดว่าเกิดจากยาตัวนั้นนะครับ ทีนี้ นอกเหนือจากการสุ่มให้ผู้ป่วยได้เหมือนกันแล้วนะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วช่วงระหว่างที่เรา follow up period ตรงนี้นะครับ ช่วง follow up ตรงนี้เนี่ยนะครับ การรักษาอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคนั้นโดยตรงนะครับ การรักษา อื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคนี้โดยตรงเนี่ย เราจะต้องมีการ control นะครับ ให้มันเหมือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มารบกวนผลของการวิจัยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น เราจะเห็นว่าคำว่า randomized control มีคำว่า randomized control trial นะครับ มีคำว่า control อยู่นะครับคำว่า control ก็คือตรงนี้นะครับ การควบคุมให้การรักษาอื่นๆเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกัน นะครับ เพื่อเรามั่นใจว่า ผลของการรักษาเนี่ยนะครับ เป็นผลจากยาจริงๆนะครับ ผลของ health outcome ที่ต่างกันในตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นผลจากยาจริงๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจะเห็นว่าการมีกลุ่มที่ไม่ได้ยาอยู่ถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับ กลุ่มนี้ไม่ได้ยานะครับ กลุ่มที่ไม่ได้ยาเนี่ยนะครับ มันจะไม่จบแค่ไม่ได้ยาเนาะมันก็มีทางเลือกอยู่นะครับ ได้แก่หนึ่งก็คือไม่ได้ยาอะไรเลยนะครับ ไม่ได้รับการรักษาอะไรเลยในโรคนั้นนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นการให้ สิ่งที่เรียกว่า placebo นะครับ ก็คือยาหลอกนะครับ อันที่สามก็คือการได้การรักษาอื่นๆนะครับ อาจจะเรียกว่าเป็น standard หรือว่าเป็น treatment เดิมของเขานะครับ standard treatment นะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่าง การเลือกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่ม control นี้จะได้การรักษาอะไรนะครับถ้ากลุ่ม control ได้รับการถ้าไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย แล้วผู้ป่วยก็รู้ตัวดีนะครับ ผู้ป่วยก็รู้ตัวดีเนี่ยนะครับ ผลนะครับ ผลลัพธ์ที่เป็นความต่างระหว่างการรักษาหรือไม่รักษานะครับจะประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่า therapeutic effect นะครับ บวกกับ placebo effect นะครับ ถ้ากลุ่มที่นะครับ ได้ไม่ได้ยานะครับ ได้ placebo คือสมมติว่ายาเป็นยาเม็ดสีแดงนะครับ placebo ก็ทำเป็นยาเม็ดสีแดงเพียงแต่ว่าข้างในเนี่ยไม่มีสารออกฤทธิ์เท่านั้นนะครับ การเลือกกลุ่ม control เป็น placebo เนี่ย ผลที่ต่างกันเนี่ยจะได้เฉพาะ therapeutic effect เท่านั้นนะครับ และหากการเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบกับการรักษาอื่นๆที่คนไข้คนนั้นได้รับอยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือการรักษามาตรฐานอื่นๆเนี่ย ความต่างระหว่างสองขาเนี่ยนะครับก็จะเป็น ผลก็คือพูดง่ายว่ามันเปรียบเทียบว่ายาตัวไหนดีกว่ากันถูกไหมฮะผลต่างก็คือเป็นการเปรียบเทียบว่าการรักษา แบบไหน ดีกว่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราทดสอบเนี่ยเราต้องการเฉพาะ therapeutic effect เท่านั้น นะครับ คือว่าอย่างนี้นะครับ เวลาผู้ป่วยเนี่ย ได้รับการรักษานะครับ ได้รับการรักษา เขาจะ มีผลจากการรู้ว่าได้รับการรักษาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น placebo effect นะครับ ซึ่ง มันมีการหักล้างออกไปนะครับ เมื่อคุณให้ placebo เขาเนี่ยนะครับ เขาได้รับผลจาก placebo ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นผลลัพธ์ที่เกินจาก placebo เนี่ยคือผลที่เป็นจากยาตัวนั้นจริงๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่ให้การรักษาเขานะครับไม่ให้การรักษาอะไรเขาเลยเนี่ยนะครับ ผลที่ต่างกันเนี่ยนะครับจะมาจาก placebo effect ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น therapeutic effect ส่วนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย การทำ RCT ที่ดีที่สุดนะครับ ขาที่ไม่ได้ยานะครับ ขาที่เป็น control เนี่ยควรจะเป็น placebo นะครับ เพื่อให้ผลสุดท้ายเนี่ยเป็นการพิสูจน์ว่า ยาตัวนั้นเนี่ยมีผลลัพธ์ทางการรักษาจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนการเปรียบเทียบกับการรักษาอื่นเนี่ย อันนี้เป็นลักษณะของการเขาเรียกอะไร คล้ายๆเป็น head to head comparison นะครับ เป็นการแข่งกันว่าการรักษาไหนเนี่ยจะได้ผลดีกว่ากันนะครับ ก็ตอบสนองคำถามวิจัยแบบหนึ่งนะครับ เช่นสมมุติว่าคุณพัฒนายาตัวใหม่ในกลุ่มเดิมขึ้นมา อยากรู้ว่ายาตัวใหม่กับยาตัวเดิมเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยยาตัวไหนดีกว่านะครับ ก็ใช้วิธีการทดสอบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นแบบเป็นการ ทำแบบ head to head เนาะก็คือ คุณเอายาสองตัวมาเทียบกันนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็น concept overview ของเรื่องของ randomized control trial ครับ